ที่นโยบายเน้นค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของชุมชนล้อมรักนี่เป็นยังไงคะ
ครับวันนี้ก็ได้มาดู วิธีการแก้ปัญหายาเสพติด ใน รูปแบบของการชุมชนบำบัด นะครับของโรงพยาบาลธัญลักษณ์ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่ง เราก็ทราบมาก่อนหน้านี้ว่ามีวิธีการนี้ แล้วได้ผล ก็เลยอยากจะมาดูให้เข้าใจได้ได้ได้เชื่อมั่น ซึ่งพอมาดูแล้วก็เชื่อมั่น พอเชื่อมั่นแล้วก็คิดต่อว่า เราจะขยาย รูปแบบหรือกระบวนการอย่างนี้ไปให้มันมีสเกลใหญ่ครอบคลุมประเทศได้อย่างไร ถึงจะสู้ รับมือกับปัญหาได้ทันเพราะวันนี้ต้องยอมรับว่า ระดับปัญหาของยาเสพติดเนี่ยมันทั้งรุนแรงแล้วก็ทั้งขยายกว้าง แล้ว มันเกินที่เราจะรับมือและที่สำคัญที่สุดก็คือ ทางทหารหรือทางกองทัพเนี่ย จะได้เอาวิธีการนี้ไปใช้ อย่างไรบ้าง ไป apply หรือไป combine กับวิธีการที่เราเคยทำมาสำเร็จ ซึ่งวันนี้ก็ได้ ความรู้และความเชื่อมั่นที่เป็นประโยชน์ กลับไปก็จะไปพูดคุยกับ ระดับ นโยบาย ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีทั้ง กระทรวงมหาดไทยหลายๆกระทรวงกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็จะเอาเรื่องนี้ไปคุย <coughs> ก็เชื่อว่า จะออกมาเป็นโมเดลที่ สมบูรณ์
ท่านครับการปราบปรามกับการป้องกันตอนนี้ท่านมองจุดไหนเป็นเรื่องสำคัญกว่าครับ
มันก็ต้องทำไปทุกแบบ มันก็สำคัญทุกระดับแต่แน่นอนที่สุดคือการปราบปรามถ้าเราทำได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆไม่ให้มันเข้ามาได้ในประเทศหรือไม่ให้มันมีเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีความจำเป็นในกระบวนการบำบัด แต่ต้องยอมรับว่าการปราบปรามมันก็เป็นเรื่องยาก ไม่ง่าย มันก็เป็นไปตามรูปแบบ ของสังคมใหม่
ครับ
เพราะนั้นวันนี้จึงต้องทำควบคู่กันไปทุกระดับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้องทำไปควบคู่กัน
ครับในชายแดนที่ทหารมีส่วนรับผิดชอบโดยตรงที่ค่อนข้างจะเป็นภาระหน้าที่เนี่ยระยะทางมันไกลมากเรามองตรงนี้ไงฮะ
วันนี้เราก็ปรับรูปแบบของการรับมือ
ครับ
ระยะทางซึ่งมันทางบก ห้าพัน กิโลไอ้ สามพัน กิโล ไอ้ทางน้ำ สองพัน เนี่ย แม้เรามีกองกำลังตลอดแนวชายแดนนะทหารเนี่ย วันนี้ก็ยังพบว่ายังมีการหลุดลอด การเข้ามาของยาเสพติด แต่ว่าเราทุ่มเต็มที่มันก็ดีขึ้น
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่หมด
ครับมาวันนี้สุดท้ายท่านอยากเห็นอะไรอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนครับที่เป็นรูปธรรมครับ
ผมอยากเห็น เอ่อเรื่องปลายน้ำเรื่องปลายปลายน้ำก่อน
ครับ
เพราะว่าต้นน้ำเราคิดว่าเราทำได้ กลางน้ำก็ทำได้ดีแต่ไอ้ปลายน้ำนี่มีปัญหามากทั้งชุมชนก็ไม่ทั้งประชาชนก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าระบบบำบัดเราจะใช้ได้ แต่มาวันนี้ผมเห็นว่าใช้ได้แต่เราต้อง ทำจริงๆจังแล้วก็มีระบบบริหารที่ดีจริงๆ
ครับ
ถึงจะทำได้
ครับนโยบายนี้เป็นนโยบายหลักที่รัฐบาลชุดนี้ได้ประกาศไว้แล้วก็ประชาชนต้องการมากที่สุดณวันนี้โอกาสจะไปถึงจุดนั้นได้แค่ไหนยังไงครับ
ถูก เรา เรามีความเชื่อมั่นว่าไปได้ แต่มันอาจจะไม่เร็วอย่างที่เราคิดไว้ เดิมเราคิดว่าปีหนึ่งจะลดเนี่ย วันนี้นี่มันอาจจะไม่ได้ในปีหนึ่ง เพราะเราก็มาพบว่าหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะเพราะนั้นถึงสิ่งที่ต้องทำเลยคือองค์กรการบริหารแก้ปัญหานี้สำคัญกว่าเรื่องวิธีการด้วยซ้ำไป
ครับอยากจะฝากอะไรถึงชาวบ้านหน่อยไหมครับ
ก็อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนว่ากระบวนการหนึ่งรัฐบาลทำเต็มที่สองวิธีการที่รัฐบาลทำวันนี้เนี่ยมันอาจจะทำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ ประชาชนคาดหวังว่ารัฐบาลเข้ามาแล้วต้องเด็ดขาดต้องหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วประชาชนยังเชื่อมั่นกับวิธีการเดิมๆวันนี้วิธีการเดิมทำไม่ได้ แต่วิธีการใหม่มันก็ได้ได้แน่นอนแต่ว่าใช้เวลานิดหนึ่งนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ